สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนวิชาสุขศึกษาพลศึกษานะคะ เรื่องการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายค่ะ การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายมีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ 1. การทำงานของระบบย่อยอาหาร 2. การทำงานของระบบขับถ่าย 3. การทำงานของระบบประสาท 4. การทำงานของระบบสืบพันธุ์ 5. การทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ 6. การดูแลรักษาระบบของร่างกายที่สำคัญ การทำงานของระบบย่อยอาหาร มนุษย์เป็นผู้บริโภคโดยการรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตดำรงอยู่ได้และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ การย่อยอาหารมี 2 ขั้นตอน คือการย่อยเชิงกลกับการย่อยทางเคมี การทำงานของระบบขับถ่าย การขับถ่ายเป็นกระบวนการกำจัดของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการออกมาภายนอกร่างกาย เรียกว่าการขับถ่ายของเสีย การขับถ่ายมี 3 ทาง ทางปอด ทางผิวหนัง และทางลำไส้ใหญ่ การทำงานของระบบประสาท ระบบประสาทมีหน้าที่ในการออกคำสั่ง การทำงานของกล้ามเนื้อ ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย และประมวลข้อมูลที่รับคำสั่งต่างๆ ให้อวัยวะทำงานโดยปกติ โครงสร้างออกเป็น 2 ระบบ คือระบบประสาทส่วนกลาง กับระบบส่วนกลาง กับระบบประสาทส่วนปลายนะคะ ก็คือระบบประสาทส่วนปลายก็คือเส้นประสาทรับความรู้สึกส่งตรงข้อมูลรับคำสั่ง ส่วนระบบส่วนกลางสมองไขสันหลัง ประมวลผลเรียนรู้จดจำสั่งการ การทำงานของระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์เป็นระบบของอวัยวะในร่างกาย สิ่งมีชีวิตซึ่งทำงานร่วมกันโดยมีจุดประสงค์เพื่อการสืบพันธุ์ เพิ่มจำนวนสิ่งมีชีวิตให้มากขึ้น ในระบบนี้จำเป็นต้องอาศัยสารต่างๆ อาทิของเหลว ฮอร์โมน ฟีโรโมน หลายชนิดเพื่อช่วยเหลือในการทำงานของระบบสืบพันธุ์ แบ่งเป็น 2 ระบบ คือระบบสืบพันธุ์เพศชาย และระบบสืบพันธุ์เพศหญิง การทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อมีหน้าที่ในการสร้างและหลั่งฮอร์โมน ซึ่งมีผล 2 ประการ คือ 1. ควบคุมอวัยวะ หรือเนื้อเยื่ออื่นๆของร่างกาย เช่น การเจริญเติบโต กระดูก เกลือแร่ และเมตาบอลิซึม 2. ควบคุมต่อมไร้ท่ออื่นๆ เช่น ต่อมใต้สมอง ควบคุมต่อมหมวกไต ต่อมไทรอยด์ รังไข่ อัณฑะ เป็นต้น การดูแลรักษาระบบของร่างกายที่สำคัญ ระบบต่างๆของร่างกายที่ทำงานปกติจะทำให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข หากระบบของร่างกายระบบใดระบบหนึ่งทำงานผิดปกติไป จะทำให้ร่างกายเกิดเจ็บป่วย มีความทุกข์ทรมาน และไม่สามารถประกอบภารกิจต่างๆได้อย่างเต็มความสามารถ ดังนั้นทุกคนควรพยายามบำรุงรักษาสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ